ข้อห้าของชุดที่หนึ่งนะครับ โจทย์ถามว่าให้ x ลบ a เนี่ย ไปหาร x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก สาม x บวก เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ลบ เจ็ดร้อยสิบหก ลงตัวนะครับ และความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุด เอ บี และ จุดศูนย์สาม คือ แปด จงหาค่าของ a บวก b ยกกำลังสองนะครับ อ่า ข้อนี้ก็ใช้ความรู้ทั้งเรื่องการหารลงตัวแล้วก็เรื่องสมการเส้นตรงเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความชัน น้องๆก็ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนนะครับ โจทย์ข้อนี้ไม่ยากเลย อ่า ก่อนอื่นก็ต้องมาดู ขั้นตอนแรกก่อน ให้ a ให้ x ลบ a เนี่ยไปหารก้อนทั้งก้อนเนี่ยลงตัว จะใช้ความรู้เรื่องอะไรดีครับ x ลบ a หารลงตัว การหารลงตัวเนี่ยก็จะส่วนใหญ่เขาจะใช้ทฤษฎีอะไรครับ น้องๆทราบไหมครับ หารลงตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ทฤษฎีที่ว่าทฤษฎีเศษเหลือ ทฤษฎีเศษเหลือเนี่ย คือการที่ เอาพหุนามที่โจทย์ให้มาเนี่ย อย่างเช่น อ่า ตามโจทย์เลยนะครับ x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก สาม x บวก เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ลบ เจ็ดร้อยสิบหก ทฤษฎีทฤษฎีเศษเหลือเนี่ยกล่าวว่าถ้าเราอยากรู้ว่า ตัวไหนเนี่ยเอาไปหารแล้วเหลือเศษเท่าไหร่เนี่ยต้องลองแทนเข้าไปใน x ดู แล้วผลที่ได้เนี่ยก็จะเป็นเศษนั่นเอง อ่า สมมุติว่าเราอยากรู้ว่า x ลบสิบ เอาไปหารก้อนนี้เนี่ยแล้วเหลือเศษเท่าไหร่เราก็แค่แทนสิบเข้าไปนะครับ ไม่ใช่แทนลบสิบนะ แทนสิบเข้าไป แล้วผลที่ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ นั่นก็คือเศษของการหารด้วย x ลบสิบนั่นเอง แค่นี้เองนะครับ นี่ก็คือทฤษฎีเศษเหลือไม่ค่อย ยากนะครับ น้องๆทำได้อยู่แล้ว อ่า ทีนี้โจทย์ถามว่ามันเขาใช้ x ลบ a ไปหารใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเราก็ต้องแทน แทน a เข้าไป ใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่าเป็น a กำลังสาม บวก สาม a กำลังสอง บวก สาม a บวก เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ลบ เจ็ดร้อยสิบหก นะครับ ซึ่ง เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ลบ เจ็ดร้อยสิบหก เนี่ยมันเกะกะมากเลย เราก็ควรจะ หาผลลัพธ์ของมันนะครับ ซึ่งก็คือ หนึ่ง นั่นเอง ก็เลยกลายเป็น a กำลังสามบวก สาม a กำลังสองบวก สาม a แล้วก็บวก หนึ่ง นะครับ ซึ่งรูปนี้เนี่ยพหุนามนี้เนี่ยมันคุ้นๆไหมครับน้องๆ อ่ามันต้องคุ้นสิเพราะว่ามันคือการที่อะไรรู้ไหม มันคือเกิดจาก a บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามนั่นเอง อ่าใช่ไหมครับไม่ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ลองกระจายดูมันจะได้ a กำลังสาม บวก สาม a กำลังสองบวก สาม a บวกหนึ่งอ่าเป๊ะพอดี แสดงว่าเมื่อกี้เนี่ย พหุนามนั้นเนี่ยออกมาเป็น a บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามนั่นเองใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้คืออะไร คือเศษที่เราหามาได้นั่นเองใช่ไหมครับ อ่านี่คือเศษแต่โจทย์บอกว่าอะไรนะ หารลงตัว คำว่าหารลงตัวเศษต้องเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์นั่นเองดังนั้นเลยได้ว่า a บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามเนี่ยเท่ากับศูนย์ ก็เลยได้ว่า a บวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับศูนย์ ก็เลยจบเลยนะครับจะได้ว่า a เนี่ยเท่ากับลบหนึ่งเลย พอ a เท่ากับลบหนึ่งแล้วทำไงต่อครับ เรารู้แล้วว่า a เท่ากับลบหนึ่งเราก็มาอ่านโจทย์ทำขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปเขาบอกว่า เขาพูดถึงคำว่าความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุด A B แล้วก็จุด ศูนย์ สาม นะครับ อ่าน้องๆจำได้ไหมว่าสูตรหาความชันของ ระหว่างจุดสองจุดเนี่ยหายังไง สมมุติให้เป็นจุด x หนึ่ง y หนึ่ง กับจุด x สอง y สอง แล้วกัน มันก็มีสูตรของมันอยู่ก็คือถ้าอยากรู้จุดนั้นเอ้ยความชันระหว่างจุดนั้นน่ะ ก็จะได้ว่าความชันหรือว่า m นะครับ ตัวตัวแปรของความชันคือ m เท่ากับ y หนึ่งลบ y สองส่วนด้วย x หนึ่งลบ x สอง นั่นเองอ่า อันนี้คือความชันสูตรหาความชันนะครับ ทีนี้เราลองมาแทนค่าดูเอาผลต่างของ y กับผลต่างของ s มาหารกันนะครับ อ่าผลต่างของ y คืออะไรตามโจทย์ที่เขาให้มา ก็คือสามลบ b นั่นเองใช่ไหมครับ หารด้วยอะไร หารด้วยศูนย์ลบ a ใช่ไหมครับ เท่ากับเท่าไหร่นะ เท่ากับแปดตามโจทย์อ่า ศูนย์ลบ a คือเท่าไหร่ครับก็คือลบ a นั่นเองอ่าเดี๋ยวเรามาเขียนแผ่นใหม่ สามลบ b หารด้วยอะไรนะหารด้วยลบ a เท่ากับแปด อ่าแล้วก็ย้าย a ไปฝั่งขวานะครับก็จะเป็น สามลบ b เท่ากับลบ แปด a ทีนี้ a คืออะไรนะเมื่อกี้เราหามาได้แล้ว a คือลบหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นลบแปดคูณกับลบหนึ่งเป็น เป็นแปดนั่นเองจะได้ว่าสามลบ b เท่ากับแปด แล้วเราก็แก้สมการนะครับจะได้ว่า b เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับลบห้านั่นเอง อ่ามันยังไม่จบมันเกือบจะจบแล้วแต่ว่าโจทย์ถามว่าอะไรโจทย์ถามว่าจงหาค่าของ a บวก b ยกกำลังสองนะครับ ซึ่ง a บวก b ยกกำลังสองเนี่ย คือเท่าไหร่ ก็คือลบหนึ่ง บวกกับ ลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือลบหนึ่งบวกกับยี่สิบห้านั่นเอง ออกมาเป็นคำตอบคือยี่สิบสี่นั่นเองนะครับอ่านี่ก็คำตอบนะครับ ตอบยี่สิบสี่นะครับ ทีนี้พี่ขอเสริมเรื่องความรู้เกี่ยวกับ พวกสมการเส้นตรงหน่อย สมการเส้นตรงเนี่ยเรามีสมการหลักๆอยู่ก็คือ y เท่ากับ mx บวก c นะครับ อันนี้เป็นสมการที่ได้ประโยชน์มากๆเลย ถึงแม้ว่าถ้าสมมติว่าโจทย์เขาให้ มาเป็นอยู่ในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้คนละ c กันนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปนี้ให้ได้ อยู่ในรูปนี้เนี่ยจะง่ายที่สุดนะครับ เหมือนกับพาราโบลาเนี่ยเราก็ต้องอยู่เปลี่ยนให้อยู่ในรูปยกกำลังสองให้ได้ก่อน ทีนี้ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์พอเปลี่ยนมาอยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก c ปุ๊บ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความหมายนะครับ โดย m เนี่ยความหมายก็คือความชันนั่นเอง ความชันของเส้นตรงที่เรา คิดอยู่นะครับ ส่วน c คืออะไรรู้ไหม c ตัวนี้ c คือจุดตัดแกน y นั่นเอง โอ้โห เห็นไหมครับ ถ้าเราสามารถจัดอยู่ในรูปนี้เรารู้ทั้งความชันและจุดตัดแกน y เลย อ่า ทีนี้ความชันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ความชันมีได้ทั้งเป็นบวกและก็เป็นลบ สมมติว่านี่เป็นกราฟนะ อ่า แกน x แกน y ใช่ไหมครับ แกน y แนวตั้ง แกน x แนวนอน ถ้ากราฟมันเป็นอย่างนี้เนี่ย น้องๆทราบไหมครับว่าเป็นความชันเป็นบวกหรือความชันเป็นลบ อ่า เป็นบวกนั่นเอง จะได้ว่า m เนี่ยเป็นบวก แต่ถ้ากราฟเนี่ยเป็นอยู่ในแนวนี้ อ่า เปลี่ยนสีแล้วกัน นี่กราฟอยู่ในแนวนี้ก็จะได้ว่า m เท่ากับลบนั่นเอง นะครับ ความชันเป็นลบ ก็ต้องดูดีๆนะครับ แล้วก็มีสูตรหา มีสูตรหาความชันอยู่ที่เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วก็คือ ถ้าเป็นจุดสองจุด เราต้องหาความชันของเส้นที่เชื่อมระหว่างจุดสองจุด ซึ่งจุดหนึ่งคือ x หนึ่ง y หนึ่ง อีกจุดหนึ่งคือ x สอง y สอง ความชันของมันก็คือ y หนึ่งลบ y สองหารด้วย x หนึ่งลบ x สองนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือ เดลต้า y ส่วนเดลต้า x เดลต้าแปลว่าผลต่างนะครับ อ่า ก็คือความชันก็คือผลต่างของ y หารด้วยผลต่างของ x นั่นเอง ทีนี้ นอกจากเรื่องการหาความชันก็ยังมีการหาระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงด้วย อ่า สมมุติว่านี่เป็นเส้นตรง สมการคือ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์แล้วกัน ส่วนนี้คือจุด x หนึ่ง y หนึ่งนะครับ ถ้าเขาบอกว่าจุดนี้กับเส้นตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างกันกี่หน่วย หามาสิ เราก็ต้องลากจากจุดเนี่ยไปตั้งฉากกับเส้นตรง จะได้ระยะทางที่ใกล้ที่สุดนะครับ สมมุติให้มันเป็น d แล้วกัน อ่า เราต้องหา d มาให้ได้ว่า d คือเท่าไหร่ อ่า d คือเท่าไหร่ มันก็จะมีสูตรนะครับ สูตรนี้น้องๆต้องจำให้ได้นะ เพราะว่า ใช้ไปตลอดม.ปลายเลยแหละ ก็คือ d เท่ากับ เราจะแทน x หนึ่งเข้าไปใน a ใน x นะครับ ก็จะกลายเป็น ax เนี่ย ax หนึ่งบวกกับ by หนึ่งบวก c ส่วนด้วย square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเอง อ่า สูตรนี้ก็สำคัญนะครับ ต้องจำให้ได้ อันนี้คือหาระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรง อืม แต่ที่มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็ง่ายเหมือนกัน เป็นสูตรหาระยะระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นที่ขนานกันนะครับ อ่า ก็ต้องลากมาตั้งฉากกัน อ่า สมมุติว่าสมการของเส้นตรงแรก ax บวก by บวก c หนึ่งเท่ากับศูนย์ ส่วนอันนี้เนี่ยมันเป็นสมการเป็นเส้นที่ขนานกันใช่ไหมครับ จะได้ว่า ax บวก by เหมือนกัน แต่จะต่างกันตรง c สองนั่นเอง อ่า ก็คือ c ต่างกันนะครับ ระยะห่างก็คือตัว d สมมุติตัว d เหมือนเดิม จะได้ว่าระยะห่างเท่ากับ absolute ของ c หนึ่งลบ c สอง หรือพูดง่ายๆก็คือผลต่างนั่นเอง หารด้วย root a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ อ่า อันนี้ก็คือระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นที่ขนานกัน อืม ก็จบนะครับ พี่เสริมหมดแล้ว ก็สรุปว่าข้อห้าตอบยี่สิบสี่นะครับ